เบบี้มาหน้าเร็ว มา มา
ใกล้ละใกล้ละ
เห็นไหม
อืม
เห็นไหมบี้บี้เห็นไหม เห็นไหม มา มาเบบี้มาหน้าเร็ว มา มา มาเร็ว
ต้องใส่ค่าคอมให้น้อยหน่อย
มา บี้บี้อยู่ไหน บี้บี้อยู่ในห้องเหรอ
เนี่ยพี่พี่ในช่องนี้ในกล้องนี้ ให้พี่ต้องให้เขาดูแล้วเดี๋ยวเขามา
บี้บี้อยู่ไหนไหน
พี่ๆเขาอยู่ในนี้กันเขาไม่ยอมออกมาไม่ได้
จะไม่ออกมาไม่ได้ จะไม่ออกมาไม่ได้ บ้านใดดังดังบ้านใดดัง
บ้านใส่ทอง
บ้านใดดังมีด้านบนมีด้านล่างมีบัมบัมตัน
เย้สนุกอ่ะ สนุกมากอ่ะเล่นเล่นกับพี่ๆดิ
บ้านใดดังมีด้านบนมีด้านล่าง
มีชั้นหน้า
มีด้านหน้า
มีชั้นหลัง
มีด้านหลัง
อืม
มี
บัมบัมดัน
เออนี่นะคะจะได้ดูมีน้ำหนักนะคะผมร่อนเลยอร่อยไหมคะ
ไม่เหรอ
ซื้อไหม
ไม่เหรอ
หนึ่งแถมหนึ่งปะ
ไม่หนึ่งดำหนึ่ง
แนะนำไหมจ๊ะ
ไม่แนะน
ราคาดีเนาะ ชอบปะ ฮะ ชอบไหมคะ
ำดัก
ชอบไหม
ไม่อยาก
แนะนำไหม
ไม่แนะนำ
ซื้อไหม
ไม่รู้
โอเค คืนเงินคืนเงินเจ้านี้ <laughs> อ้าว แล้วที่เขากดไปแล้วล่ะลูก
จะขึ้นเสียง
จะ400,000จะ500,000แล้วเนี่ย หนึ่งแถมหนึ่ง
กดเลยพี่ๆตัวนี้คือบอกเลยว่า
ลุงลง
ตอบโจทย์มาก
ลอยกระทง
ยายตาดง
<laughs> ยังไม่ได้ซ้อม <laughs> นะเอาเองแล้วร้องได้
ยายตาดงอยู่ไหน
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว
อ่ะ
ขอเชิญน้องแก้วออกมาลำ
ใจ
ลำไย
ใหญ่
ยังนะพี่พี่
หนึ่งเด้อหนึ่งเด้อ
นี่ตีลังกาโชว์ไปเลย
อืมซื้อด้วยแล้ววันนี้ขอล้านหนึ่ง
ขอร้านนึงบอกพี่ก่อน
เอ้ย นาทีสุดท้ายแล้วโมเน่อดทนไว้ อดทนไว้
ไม่เหนื่อย
เออ
3 2 1 0
นะ
แม่มันน่าไปตรงไหน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งล้านหนึ่งมันปิดเลยเว้ย พอเลย
แล้วหนูไม่ขอบคุณพี่ๆก่อนเหรอ
บิดบิด
ขอบคุณก่อนสิ
อับดุลค่ะยังนะพี่พี่
ถ้ามันกดได้มันปิดเลยลองดูดิ
ไม่ใช้
โมเน่ใจทุกโอ้ย พูดให้มันมีอารมณ์
หนูแน่ใจดูไหม
มีอารมณ์อะไรนี่อารมณ์เสีย
อารมณ์เสีย นี่ เออเนี่ยดูดิเราได้เท่าไหร่เรามาช่วยเราขายของตำหนิเมย์หน่อยได้ไหมเมย์ไม่อยากโดนสังคมตำหนิ
เห็นไหมครับผม เห็นไหม เห็นไหม ไม่ได้เดินหน้าแม่เห็นไหม เห็นไหม
เห็นแล้วเดี๋ยวเขาแค่ไปซื้อหวยลูก
เห็นไหม
วันไหนอะ
เห็นไหมจ๊ะเห็นไหมจ๊ะ
เห็นลูกเห็น
เห็นไหมจ๊ะ
เออพี่บอกว่าพี่ก็ตอบเห็นค่ะ เห็นจับก็ตอบเห็นจับลูก
ไม่เห็นพี่เห็นไหมจ๊ะ มันน่าจะดู วัน มันน่าจะดู วัน
คนละหนึ่งซอง ก็ล็อกไม่ได้มี
พูดเองเหรอ
พูดเองคนละหนึ่งซอง30,000 คน แม่น้ำตาจะไหลแม่ป้าของแม่มาทุกวันเยี่ยมมาก เด็กมาไร้เดียงสาน่ารักดีเนาะ กูไม่กล้าพูดแล้วอะ
ไม่ได้พูดเดี๋ยวพูดไม่ได้พูดเดี๋ยวพูด
เธอ ไม่ใช่นะเธอ ไปไม่เป็นแล้วทุกคน เออยังไงมีคนแคปแม่ไปโดนด่าอีกแล้ววะลูกเพราะแม่พูดไม่พออะ แม่ต้องโดนอีกแน่เลยเมื่อกี้หัวใจอยู่โมเน่อยู่ที่ใคร บักอะไร
เดียบ
บักเดีย โมเน่ให้เขาไปแล้วเหรอ
ไม่เลยแล้ว
โมเน่ชอบเหรอ
ไม่ได้ค่ะ
ถูกใจปะ ฮะ
ดูแต่
คุณเธอ อีกตัวหนึ่งไปไหนกางเกงในจะรีวิวให้ลูกค้าดู กางเกงในอีกตัวไปไหนหายแม่หน่อย
ไอ้ที่ไหนแม่บ้าง
มันอีกมีอีกอยู่ไหน อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอยู่ไหนหาไม่เจอ ลองดึงเสื้อออกดูซิดึงเสื้อออกดูซิกางเกงในอยู่ไหนอีกตัวหนึ่ง
ดูหน้าปี
เธอ200,000แม่ เอาไปเลยค่ะเอาไว้ขายก่อนนะ ส่งต่อเกงในมือสองค่ะ
เปิดประมูลค่ะตัวนี้
ดังแม่รู้ไหม
ทานไหมมาเนี่ยพี่
ว้า
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0ไม่ถึงว่ะ เขาไม่ให้ฉลองยอด
เย้
บิดมันแม่บิดตรงไหน
นะ
แม่มันแม่บิดตรงไหน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งร้านนึกว่าปิดเลยเว้ย ข้ามตรงนั้นมาทำตรงนี้ต่อ ทุกคนคิดว่าไง อันนี้ตั้งใจไหม
ตั้งใจ
แล้วให้แม่ทำโทษไหม
ใช้ไลนิ่งเหรอ
ไลนิ่งไลนิ่งสีม่วง
ให้แม่ทำโทษไหม จะทำอีกไหมมองตามแม่ ทีหลังต้องระวังใช่ไหม ต้องระวังบอกว่าแม่ทำให้หน่อยค่ะ อ้อนพี่ๆหน่อย อ้อนปิ๊งปิ๊ง
มันน่าจะมากเจ็บเจ็บมาแล้วได้
อย่าไปทำอะไรพวกนี้ไม่ต้องนี่ผมเก็บให้มา
โมเน่ช่วยหนีออกไปจากสิ่งที่แบบเอ้ยเรียบร้อยลูกไปหนูเอาไปด้วย อย่าไปโดน อย่าไปโดนเด็กมีหน้าที่อยู่เป็นเด็กทำงาน
ใจไว้ใจไว้
เออมานั่งตรงนี้มา ที่แม่บอกให้กินให้เป็นพี่ไง
แล้วใส่ด้วย
ฮะ พ่อคนดูอยู่อาจจะเป็นเด็ก หรือว่าแบบ
เออ
ว่า
นี่ได้ไหม
แกะให้หน่อยนะ
ได้ไหมนะ
โมเน่กินทุกอะไร
น่าจะรู้วัน
ไม่ผ่าน เพราะว่ามันขาดอารมณ์ลงใส่อารมณ์ลงไป ใส่มีการมีความสุขลงไป อ่ะใส่มีความสุขลงไป เราจะได้ทำให้แกะให้ อ่ะเอาใหม่ไหมหรือว่าจะให้แกะไหม
ไม่ได้
ไม่แกะแล้วนะ ไม่แกะแล้วนะโมเน่กินทุกอะไร
ไม่กินทุกวัน
โอเคจริงเลยจบแม่มันเยอะเกิน